สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับเกม Inazuma Eleven Go กันต่อนะ ตอนนี้เราก็จะมาเจอกับทีม
行っちゃいましょう。
protocol omega นะ โอเค
チームの設定をしよう。
part ที่แล้วผมก็ได้ Miximax แล้วนะครับ ได้มาแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
試合開始だ。
เพิ่งไปซื้อตัวมาลงด้วยนะ เฮ้ยลืมเอาไอ้นั่น ไม่เป็นไร โอเค ไทโย ส่งให้เฟรูนะ เฟรูมิกซ์แม็กแม่งเลย คือจะมิกซ์แม็กแล้วแม่งโดนขัดไง สวย คอมมอน บิ๊กทราน ไทเลโน มันแหลกหน่อยนะ ไม่หน่อยอะเสียงมันก็ตก คอมมอน อย่า เคี้ยวดึกดำบรรพ์ มันใช้ท่าอะไรวะ ดูดิ คำสั่งรับ 07 โอ้โห รับไม่อยู่อะ
ミッションコンプリート
สนามเฟรูนี่แบบ ท่าเขาแรงจริงอะ ป่าหรอกก็ไปฝึกตัวจนโหดแล้ว <laughs> แม่งก็เลยยิงโหดหน่อย สุดอย่างนี้ เสียบสวยครับ ส่งให้ไทโย ไทโย ไทโยเลี้ยงไปให้เขาแย่ง กูนี่งงเลย จริงๆกูเลี้ยงเองนี่หว่า บัลเล่ ส่งให้ เทนมาดีกว่า อิคุโยชุน บิ๊กทราน ชู ยิงเลยเดี๋ยวโดนแย่ง เดี๋ยวโดนท่าอันนั้นอีก อันนี้ท่านี้ใครรู้ว่าช่วยบอกด้วยนะ ชื่ออะไร <laughs> มันฟังไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้เลยว่ามันชื่ออะไร คำสั่งรับ 07 โอ้โห รับไม่อยู่อ่ะ protocol omega กากจัง จริงๆมีมิสแม็กอีกตัวนะ แต่มันเป็นพี่ของซูริเงนะ เลยไม่อยากออกมา คำสั่งอะไรวะ คำสั่งชุด 01 ไหวปะวะ เลเวล 2 อ่ะ หมัดอะไรนะ หงเหินอะไร หงเหิน <laughs> จำไม่ได้แล้ว มีคนมาบอกอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ลืมไปแล้ว ไปเลย ไทเทนมะไม่ได้ไทโย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ท่าประสานชื่ออะไรไม่รู้ ใครรู้บอกด้วย ไม่ชูเชดไม่ชูเชด คำสั่งรับ07ใช้อยู่ท่าเดียว ไม่เคยรับได้ โกแม่งกากมาก มา protocol มา เร็ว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 ช้าช้า เอ้ยเสียบเสียบ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้มันใช้ไอติดอาวุธ ท่านี้ก็ไม่รู้จัก ชื่ออะไรไม่รู้ ไทโยอยู่ไหน ไม่ปล่อยผ่านไปได้หรอก ฮันเตอร์เน็ต เสียงนี้แบบกระตุกทั้งภาพและเสียง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฝึกไทโยให้ได้ไอ้นั่นเลยร่างอวตารเลย มาเท้าใหม่ Fire Tornado TC ชื่อย่อ ชื่อเต็มไม่รู้ คำสั่งรับ07จะมีทีมอะไรที่แบบ เก่งสูสีกว่าเราไหมเนี่ย ต้องเอาแบบตัวกากมาถึงจะสูสี แต่ตัวกากก็ยิงยากไม่ไหวเหมือนกัน โอ้ยิงแต่นี่เลย
シュートコマンド07。
คำสั่งชุด07น่าจะรับไหวอยู่อะมันไกล ไปครับชินสุเกะ มัดไรเหินเหิน มัดเหิน แต่เราไปอยู่เฉยเลย
調子に乗るんじゃねえ。
อะไรวะชินสุเกะ เมื่อกี้เบต้าปะ <laughs> ใช่มันชื่อเบต้าโอเค โอ้ยไทแลนอยังไม่หมดเลย โอ้เสียงกระตุก คำสั่งชุด06ชิบหายชิบหายต้องใช้ท่าสุดยอด อ๋อ หัดมารสยบฟ้า ส่งให้ชินโดชินโดชินโดต้องให้ซูรุงิซูรุงิโดนเปลวไฟคอกหลัง ส่งให้เฟรูนดีกว่า ว่าแหละ
やらせない。
<laughs> อย่า
エアーバレット。
บัลเล่ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ อะไรของมันวะน่ะ ท่าอะไรวะ อะไรได้ถ้าฟังไม่ผิดอะไรเบอร์นิ่งช็อตโต้ช็อตโต้ ท่ากามปู กล้ามใหญ่ป่ะบิ๊กบิ๊กอะไรเนี่ย โอ้เทนมะเทนมะ โอ้โห คำสั่งชุด08 double love arrow หรือเปล่าหรือว่า double arrow ชิบหายชิซุเกะเหนื่อยแล้ว ว่ารับไม่ได้ชัวร์ ชัวร์เลย มัดเหินฟ้าทลายพิภพ ชื่อ ไทโยส่งให้ชินโดชินโดชินโดไม่เคยได้บอล อย่าให้อัลฟาเตะ ไอ้ไม่แกมมาไม่ใช่อัลฟา เปิดบ้าง เฮ้ย อะไรของมันวะ ท่าอะไรวะเนี่ยอ๋อ คำสั่งชุด01ต้องรับให้ได้ชินซุเกะ เอาเลยหมัดเหินฟ้าทลายพิภพ หมัดหงเหินเลยหรือเปล่า <laughs> เขาคอมเมนต์บอกตั้งนานแต่ผมลืมมันชื่อท่าอะไรไม่รู้ ทาโย
自分の力を信じろ。
มาอย่า ยิงแม่งเลยไม่ต้องรอท่าประสาน คมมีดดาวตก ไม่เป็นท่าของฮิโรโตะนะเนี่ยมันยิงได้ไงวะไอ้ทาโย คำสั่งรับ03โอ้โห เข้าหน้าเต็มๆเลย เราจะมาดูรีเพลย์กันต่อนะ ยิงไปแล้วยิงออกไปแล้วจอนี้ รับยังหล่อดูว่ารับยังหล่อ03บอก <laughs> แม่งโดนกระแทกเข้าหน้าอย่างห่า มาซูรุงิ ซูรุงิ ซูรุงิ เทนมาเทนมาอยู่ไหนไม่รอละยิงเลย ดูมันจะรับได้สักท่าไหม อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อท่าเหมือนกันนะเล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้สักทีท่านี้ คำสั่งรับ 07รับไม่อยู่อีกแล้วอ่ะ คือมันแม่งอ่อนจังวะ ไม่อันนี้ผมไม่ได้ใช้สูตรนะ ผมใส่ทีมโหดเกินไป อะไรเบต้า เทนมะแย่งไว้ เอ้ยเราชนะเว้ย ท่าใหม่มา Wonder Trap ชินโดยังไม่ได้ยิงเลยส่งไปไม่เคยถึง เดี๋ยวเปลี่ยนโกด้วย เอาโลโคโค่มาเป็นโกดีกว่า ชิโตเกะไปเลย เปลี่ยนยังไงวะ เปลี่ยนยังไงวะ ไม่ใช่สิ ใครรู้บ้างโอเคเปลี่ยนได้สักทีกดไม่เคยถูก ไทโยไป ซูนี้ออกไปด้วยไป โอเค เปลี่ยนเสร็จแล้ว คู่หูทีมซีโร่มา จริงมันมีท่าภาษานะแต่ยังไม่ได้ฝึกเลย ที่มันรวมอวตาร protocol omega แบบรวม come on อ่อนมาก ให้ยิงเลยให้ยิงเลยทดสอบโลโคโค่หน่อยดีกว่า โลโคไม่ได้ฝึกมาด้วย อาบุโด come on คำสั่งชุด 01แรงขึ้นจริงไหมเนี่ย หยุดไว้ กำแพงแอตแลนติก โอ้ยใช้ได้อยู่นั่นน่ะ เอาอันนี้พอแล้วมั้ง อย่า หัตเทวะ X อย่างเท่
すごいじゃん、天馬。うん。
ไปเฟรุนเฟรุนเฟรุนโดนแล้วไง
さあ、行くよ。
ถ้าหลบเป็นอะไรวะไม่เคยใช้เลย
スカイウォーク。
อะไรประตูไข่มงหรือเปล่าอะไรไข่มง <laughs> จริง โอ้โดนโหมดนี้เข้าไป โหมดเล่าร้อน มีใครใช้ท่าแย่งได้บ้างวะโอเคหมดละ กระตก frame rate ตก อะไรวะคำสั่งชุด13 13นั่นแหละ หัตเทวะ X ไหวปะวะ หัตเทวะ X อุ้ยเอาอยู่ว่ะนี่ขยะยังไม่ได้ฝึกมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห ส่งให้ไอตัวนี้ใครชื่ออะไรบอกด้วย นี่ชิกินี่ ส่งให้ชู ชูไม่มีท่า มาลูพินิชิกิ เฟรมตกเฟรมตก มาลางอวตารของเราบ้าง ซามูไรศึกมูซาชิ มา รัวดับซามูไร จริงๆมันก็ไม่ได้รัวนะเห็นมันแค่ ดาบคู่เอง <laughs> คำสั่งรับ07โอ้ย มันอ่อนมากกระจอกงอกง่อย10-0ไปเอ้ย11ไป ชินโดชินโด ไม่เอาท่าภาษาได้ป่ะเดี๋ยวมันเข้าอีก <laughs> ต่อทีพีมาเล่นเนี่ย ฟอร์เทชิโมฟอร์เทชิโม โอ้ถึงกับต้องใช้ท่าสุดยอดเลยเหรอวะ คำสั่งรับ07โอเครับได้ ถ้ารับไม่ได้เนี่ยผมว่า วัดแม่งอยู่ดีสูตรเข้ามาในเครื่องแล้วล่ะ <laughs> หมา โดน ไวเฮอริเคน ท่าแม่งอย่างแรงอ่ะในเดอะมูวี่ รับไม่ได้หรอกจริงๆนี่ขนาดเพิ่งซื้อมาเนี่ยเชื่อไหมรับไม่ได้อย่างเงี้ย ยิงแบบเป็นไก่เลย เนี่ยใครไอตัวนี้ชื่ออะไรบอกด้วยแล้วกัน <laughs> ให้มันยิงดีกว่าให้มันยิงดีกว่าแม่งจอกงอกง่อยมาก เอามาติดอาวุธอีกแกมัน ไฮชาโฮอาบุโด คำสั่งชุด01 ใช้ท่าสุดยอดเลยดีกว่า ฮัทแห่งจิตใจ ใช่ปะ ภาคไทยอะภาคไทย รับได้อยู่แล้วโลโคแม่งอย่างเก่งอะสัสทีมที่สู้กับเอนโดสูสีเลยนะเว้ยไม่เก่งได้ไง โอ้โห โอ้โหโอ้โดนอย่างงี้ก็ไม่ไหวนะ อ้าวโง่มันโง่มันโง่ เปิดบ้างเอาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ฮัลโหล คนประสานอยู่ไหน เอ้าใส่ท่าเดียวกันหรอเหรอ อ้าวลืมใส่ Evolution มาแน่เลย กระตุกกระตุกเฟรมแม่งตก รับสั่งรับ07รับได้แล้วแหละแม่งยิงโคตรไก่ สวยไอ้นี่มันชื่ออะไรไม่รู้อะลืมไปแล้วอะ กล้ามปูใหญ่ เฮ้ย คุณพี่ชินโดขึ้นมาข้างหน้าสิโว้ย โอ้ยิงจากตรงนี้นะ คำสั่งชุด01ท่าแรกเป็นอะไรวะหัตเทวะจัวๆ อ๋อ หัตเทวะ อ๋อ ไปเลยรุ่นพี่ชินโด หลบแดงสวย ไอ เมื่อไหร่จะมาวะไอซูรุงิ โอลิมปัส ฮาร์โมนี แหลก แหลก หยุดเอาไว้อย่าให้เบต้ายิงอย่าให้เบต้ายิง TP เราหมดแล้ว TP เราหมดแล้วนั่นไงโดน อ้าวปุโต คำสั่งชุด07ชิบหายไม่มีท่าสุดยอด หัตเทวะ X อู้หลับไม่อยู่จริงด้วย เวอร์ชันไอดอลฟินเวอร์ชันใหม่นี่แม่งแก้เรื่องเสียง bug ก็จริง ทำไมมันเฟรมตกจะมาคอมสงสัยคอมกาก ได้เจอชูเดี๋ยวเจอชู ชิบหาย มันชอบกระตุกตอนแบบ เนี่ย เทนมาร์ ใครชนะวะ โอเค เทนมาร์ชนะ Wonder Trap ส่งให้ชู ชูอยู่ไหน มันจะส่งกลับหลังทำไมล่ะจินโด โอ้โห ไม่ได้ยิงเลยไง โอเค ชนะ protocol omega ไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีมเทนมาร์กชนะไป 8-2เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ นั่นแหละ ลาไปเพียงเท่านี้ มีท่าภาษาอะไรอีกเหรอ เฮ้ย ชี้แล้ววะ ท่าใหม่ เราได้ท่าใหม่ ภาษากับเฟรูน โอเค ลาไปแล้วนะผม บ๊ายบาย โย